ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง ศรชล ได้รับแจ้งจากศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สอง ว่าเรือสินค้าสัญชาติปานามา ซึ่งเป็นเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ ออกเดินเรือจากท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ไปยังประเทศสิงคโปร์ มีลูกเรือวัย สี่สิบเจ็ด ปีสัญชาติรัสเซีย ประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บ ข้อมือขวาขาด จากการปฏิบัติหน้าที่บนเรือ ต้องการความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน ในการนี้พลเรือโทจรัสเกียรติชัยพันธ์ ผู้อำนวยการศรชลภาคสอง ผบ.ทัพเรือภาคที่สอง ได้สั่งการให้เรือหลวงภูเก็ต พร้อมทีมแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลา ทัพเรือภาคที่สอง ออกเดินเรือให้ความช่วยเหลือลูกเรือที่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว และในวันนี้เรือหลวงภูเก็ตได้พบกับเรือสินค้าที่จุดนัดพบ ทีมแพทย์และพยาบาลจากฐานทัพเรือสงขลา ทัพเรือภาคที่สอง และกำลังพลจากเรือหลวงภูเก็ต ได้เข้าทำการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างปลอดภัย และนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บเดินทางกลับเข้าฝั่ง เพื่อส่งตัวผู้ได้รับบาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลสงขลา เพื่อให้ถึงมือแพทย์โดยเร็ว สำหรับการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินทางทะเล ที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง สามารถช่วยเหลือและรักษาชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉินไว้ได้ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีประสิทธิภาพ และได้รับการบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉินที่มีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด